สวัสดีค่ะ ค่ะ ก่อนที่จะมาทานโปรตีนดิมนะคะ ก็มีปัญหาเรื่องสุขภาพค่ะ คือเป็นมะเร็งปากมดลูก ฉีดคีโมมาสิบกว่าปีแล้วค่ะ ขั้นที่สอง แล้วก็ แล้วก็ลิ้นหัวใจรั่ว ลิ้นหัวใจรั่ว สองเส้นค่ะ ทีนี้พอมาอยู่อีกสักระยะหนึ่งก็มีอาการชาชาครึ่งตัวค่ะ ข้างขวาค่ะ ชาเท้าชา ชามาหมดค่ะ ให้ให้รู้จัก ก็มารู้จักท่านหนึ่ง มาได้ทานในโพเทนดิมค่ะ ค่ะ ก็มาทานมาทานได้ได้ได้ห้าวันนะคะ ก็ก็มีอาการจากที่ว่าเรามีเนื้อเนื้อเนื้องอกเออที่ที่คุณหมอตัดออกไปอะค่ะ ที่มดลูกแล้วก็มีก้อนเหมือนก้อนกรวดนะคะ ทีนี้มาทานได้ห้าวันแล้วทีนี้ปรากฏว่ามันมันมันหายไปค่ะ มันยุบไปจากเอ่อปากมดลูกเราค่ะ เราก็บอกว่าเอ้ยมันใช่เหรอว่ามัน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 เป็นขนาดนี้เหรอเราก็งงเราก็เลยไปโทรไปถามท่านที่แนะนำให้ทานแบบนี้ แล้วทำไมมันเป็นอย่างนี้มันเป็นไปได้ไงอย่างเงี้ยค่ะ ทีนี้พอมาทานไปทานไปก็บอกว่าให้ไฮโดสเลย ทีนี้เราก็เลยทานต่อไปแล้วทีนี้ว่า อาการมันจะเกิดอาการเอฟเฟกต์ค่ะ คือเอฟเฟกต์คือจะปวดท้องมาก เป็นไอ้เนี่ยค่ะ ไขมันเกาะตับข้างขวาค่ะ หนูก็เลยบอกว่าไปหาหมอจะไปหาหมอทีนี้ก็เลยได้โทรไปหาพี่พี่แพงจันทร์นะคะคุยกันบอก พี่หนูไม่รู้เป็นอะไรหนูปวดปวดท้องมากเลย ทีนี้พี่แพงจันทร์บอกว่าเฮ้ย คุณเป็นอะไร คุณลองทานตัวนี้กับพี่ไหมแบบนี้หนูก็เลยบอกว่าทำไมตัวไหนอะพี่บอกงี้กระปุกสีน้ำเงินเหรอเขาบอกงี้ใช่ใช่ใช่เนี่ย เอ่อท่านภาวนาเอามาให้พี่ ให้พี่ลองเอาไหมพี่เอาไปให้ลองอย่างเงี้ยก็หนูเนี่ยหนูกินอยู่แล้วพี่หนูกินเนี่ยหนูปวดท้องมากเนี่ย มันเป็นอะไรอ่ะหนูยังว่าอยู่ว่าเนี่ย มันยิ่งกินเยอะมันปวดนะคะ ทีนี้ก็ไปโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะ ไปอุลตราซาวด์ในท้อง การหมอบอกว่าไม่เป็นอะไร ทีนี้ก็เลยบอกว่า ไม่มีอะไรเลย มันคงจะนั่นอ่ะ เหมือนกับจะว่าเฟกอะค่ะ ทีนี้ กลับมา กลับมาแล้วก็ก็ไม่ได้ทานตัวนี้ต่อค่ะ ทานไฮโดสค่ะ อย่างละสองละสองเลยค่ะ สิบวันจะเซตหนึ่งค่ะ ทีนี้จากอาการชาเท้าชาอะไรก็ดีขึ้น จากหายใจเหนื่อยอะไรเนี่ย คือคือดีดีขึ้นหมด ก็ไม่เหนื่อย ทีนี้อาจารย์หมอรามาโทรมาถามว่า เป็นไงมั่งคุณศรีนวลนัดเมื่อไหร่บอกงี้ อีกสองเดือนค่ะ บอกงี้ แล้วบอกว่าไปทำอะไรบอก ตอนนี้อาการลิ้นหัวใจรั่วที่เส้นเหนื่อยไหม หนูก็เลยบอกว่า ไม่เหนื่อยแล้วค่ะอาจารย์หมอ เพราะว่าหนูมีไอ้นี่หนูทานไอ้ สมุนไพรเทคโนโลยีค่ะอ้าวของไหนของในทีวีเหรอหนูก็เลยว่าไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ทำที่ในทีวีค่ะ บอกว่าเป็นของอเมริกาค่ะ เทคโนโลยีจากอเมริกาอเมริกาสมุนไพรค่ะอาจารย์หมอก็เลยบอกเออ คงจะแพงน่าดูของอเมริกาเนี่ยหนูก็บอกว่าก็ ก็พอสมควรค่ะบอกงี้อาจารย์หมอให้แนะนำให้ทานต่อไปค่ะ ทีนี้พอทานทานทานมาเรื่อยๆจากชาจากอะไรหนูก็หนูก็ดีหมดอะค่ะ ทุกๆอย่างอะค่ะ ทีนี้พอพอมาเริ่มทานทานทานเสร็จทีนี้ก็มีท่าน ภาวนาเอ่อท่านแห่งจันทร์ได้มาที่ร้านค่ะ ก็ก็มาหาร้านนะคะทีนี้ก็เลยชวนเข้าไปในบริษัท เข้าไปบริษัทไหมว่ามีอะไรบ้างอย่างนี้ค่ะ ก็เลยเข้าไปดูบริษัทมัน มันมีดีๆเขาก็ชอบไปค่ะหนูก็ไปกับพี่พี่แพงจันทร์ก็เลยได้เข้าไป พอกลับมา ก็ผลิตภัณฑ์นี้ไม่ได้ว่ามีสารอะไรคือสเตอะไรอะไรอะไรทั้งนั้นเนี่ยค่ะ คือ เคยมามุ่งมั่นก็บอกว่าเออ อันนี้มันก็โอเคคือเราทำธุรกิจมาพอจะจากเอ่อตัวนี้แหละค่ะ ธุรกิจเนี่ย ทีนี้ มามาเดินก็เดือนแล้วก็ก็ทำเดินเดินทำเดียวคือก็ให้จบปสาม หนูก็ทำได้จบปสาม
ค่ะ ขอบคุณคุณศรีนวลมากเลยค่ะ